ว้าวปลัดขี้เข้าถือกล่องกันเอากล้ามครับผม
โอเคผ่านนะครับผมผ่านนะ
อ่าโอเคขอบครับหมดทางแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับขอบครับ
อันนี้คือสาคู่ของคุณ
อันนี้คือทุ่งทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าโอ้ไม่ใช่ทุ่งข้าวสุรินทร์ครับผม
ผมผ่านผ่านยังท่าน
อันนี้คือภาพคู่ยังเหลือภาพภาพรวม
เรื่องภาพรวมใช่ไหม
ทีนี้เขามาเอา พอเดน คุณจะถอดเสื้ออะไรเนี่ย
ทรมานทรกรรม
ครับท่านปลัดครับผม ท่านปลัดขีครับผมเชิญครับผมภาพมุมกว้างครับผม
เชิญขึ้นสู่ยอดธงเสาธง
ใช่แล้วครับผมภาพมุมกว้างครับ
ครับผม
เชิญทางนู้น
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับผมทำโปสเตอร์หนังเนาะ
ครับโปสเตอร์หนังครับก็เป็นขบวนการสุดท้ายของการผลิตหนังครับ
ครับผมอ๋อแม่นครับผม
ก็
ต้องต้องใส่โรงงานมาครับปลัดครับผมต้องใส่โรงงานน้ำบ่ผลิตหนัง
ยังไม่ได้สร้างโรงงานเลยครับ
ว่าแต่สิเป็นโรงงานผลิตปุ๋ยนะ
โอ้
เห็นกันไป คือหน้าเราไม่เห็นหน้าไปเหรอว่าไม่
มองนี่มองนี่ มองนี่มองมอง
โอเค ไม่ไม่เอา
ไม่ละไม่ละ
ไอ้ถ่ายรูปเฉยไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
โอเค
ครับผมอ่าขั้นขั้นตอนกระบวนการสู่การเฮ็ดโปสเตอร์ครับผมสำหรับโปสเตอร์หนังครับผมบ่าวบ้านๆเดอะดีกรี ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผมหนังก็สิได้ออกสู่สายตาพี่น้อง
ผ่านไหมครับผม งั้นเอางี้
ทั่วประเทศทั่วโลกครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้โอ้โหเป็นตาญาณแต่เบาเอง
มองหน้ากล้อง อะไร
หยัดยังอยู่นี่เหรอ
ถือโอ้โห
โอ้
ถือจอบไหมไปไปไปคุยกับนางเอกไหม
บ่ฮะ
เป็นฉากที่ผมดีใจครับว่าอย่างนี้
นั่งเองนะ
ไปคุยกับนางเอกไหม
นี่ได้ครับ
นั่งลงให้นะนั่งลง
พร้อมนะครับมองกล้องพร้อม
อิสาเด้พระเอกกับนางเอกคู่นี้
เป็นยังไง
หนังก็สิได้ออกแล้วเมื่อนี้ไม่
แต่งกับเฮา แต่งกันเฮา
เออเออ
โปสเตอร์หนัง
อย่าแพง
แต่งกันเฮา
ค่าดองแพงพุโลสองแสนห้าผุนสองแสนสองห้าบาทผุน
แต่ง มีปัญญาวะล่ะ
นี่
ก็บ่มีนี่ละจะได้ขายงัวขายขั้วนี่ละไปซื้อ
เงินจะ ไปขายมาซื้อรถเก๋งเด้อ
โอ้ มือ
เอาจัดไปครับจัดไป
กิ่งไม้ด้วย ไม่ไม่ผมสีกิ่งไม้ เอามา
ไม่เกี่ยวกับ เห็นบ่เห็นมุมกล้อง
กิ่งไม้นี่
ไหน
ไม่ใช่กิ่งไม้นั่น เออ โอเคจบ ปิดเลย
โอ้ยโดนประหลาดคิก
ผม แต่ผมชอบตากล้องมากเลย
ครับประหลัดขีกปวดแขนไหม
มันเป็น
<laughs>
จบไปนะ
อย่าอย่าดึงง่ายๆอย่าปล่อยเด้อ ปล่อยมึง เดี๋ยวแล้วลองปล่อยงามหนังสิกี้ดึง
เออเหมือนเหมือนเหมือนดึงมัน มันไม่ได้โดนโอ้ย แสดงว่านี่มีอารมณ์ คนลุกแสดงว่านี่มีอารมณ์ อย่าเด้อดึงมาดึงมาดึงมาอย่าดึงดึง
ทายเป็นยังไง เห็นเหรอเนาะ
สวยฮะสวยครับสวยสวยสวย
ตากล้องเราจะกิ้งลงไหมคะเนี่ย
ไปช่วยบ้านน้องเอ็มกันนะ
คนขนาดนี้ต้องกิ้งลงอยู่แล้วครับ
พี่ดวง ว่างอยู่ป่ะ ไปบ้านน้องเอ็มกันแล้วก็เผากิน
ดีบอกให้ไอ้บอลเดนดีฮะดี
บ้านอันนี้นะ อย่ามันเดิกอีกแล้ว
บอลบอลเดน
เอาแอมไหม
มองน้อยหนึ่งดีสวย
แล้วก็ อย่ามันเดิก
อีกรอบนึงฮะผมผมขอมุม
นอนไป ยันเดี๋ยวไปกรีดยางมันสิบกว่าไดอันนี้
ผมอยากให้ให้มือฝั่งฝั่งนี้ไอ้จับอันนี้นิดหนึ่ง
โอ้
จับข้องนี้จับอะไรดีวะ
เอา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 ขวามือจับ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 ของไอ้จับจับจับกระซัง
ผมว่า จับไหม มือมือ มือจับข้องเหรอ จกข้องเหรอจกข้องเหรอ จกข้องได้อะไรเนี่ยโอ้ จกข้องเหรอจกข้องเหรอ
ผมว่ามันต้องจับอะไรสักอย่างหนึ่งเอา
เออ จกข้องดีกว่าจกข้องดีกว่า
เนาะ
ทำหน้าตาให้มันเหมือนเออ
แล้วว่าเด็ก มอง
ให้มันเหมือนมีอารมณ์หน่อย
เหมือนว่าอู้อู้เฮ้ยอู้
เออ
ว่าไงท่านเด็กกาไหมนี่
อะไร อะไร
ทำหน้าตาไงคะ
ครับ
คุณมองมาเฉย
มามาเฮ็ดโปสเตอร์หนังกันอีหลีครับผมบ่ได้มาเฮ็ดหยังครับ
เล่นจะมอง
ขั้นตอนสุดท้ายครับผม
มองกล้องเหรอ
นี่
ถารอติดตามกันครับพี่น้อง
อ่าประเด็นมองจะแบบว่า
แม่นบ่สาวดวงครับ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ชัดสาม สามสองนะ
โปสเตอร์หนังครับผมเฮ็ดออกมาอย่างไรให้พี่น้องได้
มายืนมายืนมายืนถ่ายให้กำลังใจเอ่อเบาเดนกับน้อง
อ๋อประหลัด เคยมาออกเองนิดนึง
เบาโอ้ย
เจ้า
มาติดมาติด
ให้กำลังใจบ่าวเฮงแม่นบ่ถือจอบอยู่นี่ไหม ไอเฮง
ไอ้แห้งเฮ็ดหลายมันสิเมื่อยได้
ไอเฮงเออ
จ๋ายัง
มันสิเมื่อย
โอเป็นยังดอกเพราะว่าหน้ามันหก
เราเป็นเด็กกรุงเทพ
ไอ้คนมัน
เกิดไว้เกิดไว้
จ้า
ดีสวยพร้อมห้าสี่สามสอง เปล่าเด่นมองกล้องนิดนึงครับดี ดีครับเยอะเยอะสวยสวยสวย
ทางนี้ดึงทางนี้ดึงบ้าง
ดีขึ้นดีขึ้นดีข้อขึ้นดึงให้ดีข้อขึ้น
โอเค ฟังได้
ผ่านครับผ่าน เราเองผ่านครับผม
ฮะ
ผ่านครับผ่าน
ครับ
ถากย่าเมื่อกี้ผ่านครับผมไม่ผ่านครับผม
ไปเดี๋ยวลง
หรือฉากใครผมไม่มีคู่นะ ผมไม่มีคู่
ประหลัดคู่กับนี่ไง
ดึงคู่ดึง
ปารัดคู่ยังไงกับเบ้าเขียวดิ
คู่กับประหลัดก็ได้ไง
แล้วทำไมประหลัดต้องใส่เสื้อนี้
ไปแต่งกันเถอะไป
ก็ไม่ยังว่าไม่ไม่ต้องใส่เสื้อนี้เสื้อนี้นะ
ไปสิวะไปแต่งกันเถอะไป
มัน คือยังไม่เอายัง
เอาขาสั้นใส่แล้วก็เดี๋ยวเอาเอาเอาผ้าขาวม้ามัดตรงนมก็พอแล้วเรายืนอายปะ
ยังไม่ออกซื้อ
อายนิดนึง
เดี๋ยวมาสองลัง
ได้ไหมท่านได้ไหมยังไง ได้ได้จะเข้ากล้องไงจะใช่กล้องไง บ้า
เดี๋ยว
เสื้อใครอ่ะ
ต่อต่อไปจะเป็นของหยองกับ เขามายัง
น่าจะมานะแค่ไปพาไปถ่ายรูปเฉยมั้ง
ตลาด ตลาดก็ยืนตลาดก็ถ่าย ตลาดก็ถ่ายคนเดียวอะ
ใจครับผม วันนี้มีพระประหลาดเรา เป็นงานถ่ายฉากคุณเตอร์ครับ
ปูนปัตเตอร์
อยากรู้ว่า เอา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 มาพอกหน้าค่ะเอามาพอกหน้า
ของที่
ปูนโปสเตอร์
ซื้อมาหมื่นห้าคือแค่ซื้อได้แค่นี้
ใช้ใช้เครื่องเลย
จะลงน้ำอย่างเดียว
เขาเขาทำแบบนี้ใช่ไหม เวลาถ่าย
รู้
เวลาถ่ายต้องทำแบบนี้นะ
ครับ
โอ้
<laughs> ครับผมท่านประหลัดครับผมครับครับ ท่านประหลัดเดินเดินไปเลยครับผม
เดิน ทำไมไม่เดินก่อน
โอ้ยทำไมห้วยนี้มันเป็นแท้ แสดงว่าใครมาถางหญ้าเลยหรือเปล่าครับท่านประหลัด
เอ่อห้วยห้วย เอ่อ ห้วยนี้ก็เพิ่งขุดลอกมาครับ
อ๋อเพิ่งขุดลอก
ซึ่งทางอบตนะครับอบตได้จัดสรรงบประมาณ
จัดสรรงบประมาณใช่ครับอ๋อท่านประหลัดครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับโครงการดีๆครับผม
ครับผมแล้วก็ฝายน้ำล้นตัวนี้ก็เพิ่งเพิ่งสร้างเมื่อปีที่แล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับผมท่านประหลัดขิกครับผม
เพื่อ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าให้ประชาชนพี่น้องครับได้ใช้น้ำน้ำร่วมกันครับมีกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อประโยชน์
ให้พี่น้องได้ใช้น้ำร่วมกันเนาะ ได้ ครับผม วันนี้
ทำนาปลูกแตง
โปสเตอร์ของท่านประหลัดถ่ายเสร็จแล้วเปล่าครับ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยครับ
โอ้โห
คู่ของผม
แล้วหาคู่กับใครครับ
คู่ของผมยังไม่ได้แต่งตัวเลย
ผมไปหาคู่บ่าวเขียวไม่เจอนะครับ
เบาเขียวหาย
บ่าวเขียวหายครับผมต้องตามล่าอาจารย์เขียว
ยังไม่จบ ยังไม่จบ
ครับผมมาถ่ายโปสเตอร์กันครับผม You okay? Okay. Are you ready? Okay. ตั้งแต่ไปเรียนเมืองนอกมาเนี่ย you are okay เลยนะ
ยาร์ ยาร์
You okay?
ไปเรียนเมืองนอกรู้สึกรอเรือ
Oh yeah
โอ้ยเย
เออตั้งแต่ไปเมืองนอกมา
้
พร้อมนะครับ
ครับบ่าวเฮงเอาขาตั้งกองมาแล้ว
เก่ง
ให้นกคือไซพี่โม ครับผมนายสังโมครับพี่โมครับอบตตะเคียนครับผม
เก่งครับ
ฮะอะไรพี่โมไปได้ครับ
อันนี้นำนะ
อ้าวหลายแล้ว โอ้ยอะไรครับ
โอ้ โอ้
รอคือเก่าครับผม
แล้วเราเก่าปะ เป็นจังไดมื้อนี้บ่น้อง
ก็เป็นจังซี่แหละครับผมยังจูมือแหละมันก็
บ่ บ่คือมาถ่ายถ่ายมื้อนี้เนาะ
ก็ ซึกซึกมาใหม่ๆมันก็เมื่อยมัน
บ่อ๋อ
มีเบียร์บ่พี่แม่นเนอะ
ก็เว้ายากอะนะ
อ๋อ
จับยังไงมีเบียร์บ่ทายไปทายมาอยู่นะ
ครับ มาถ่ายโปสเตอร์ไอ้นี่แหละ
ครับอืม
โปสเตอร์หนังครับผมสำหรับบ่าวบ้านๆเดอะดีกรีนะ
ครับอ๋อครับผม
เนาะ กับทีมงานเราก็มาเต็มมากกันหลายก็
ครับอืม
หนังเฮาก็พร้อมที่ออกออกฉายกันแล้วครับผม
อืม
เดี๋ยว
ครับผม
เตรียมตัวแล้วครับผม
ครับ
ขอฝากบ่าวบ้านๆเดอะดีกรีนะครับเด้อ
ครับผม
อ่าพี่น้องหนึ่งแค่หนึ่งกำลังใจ
ครับ
สองแค่สองกำลังใจ
ครับผม ครับ
หลายๆแค่
ครับผม
อ่าขอฝาก วิธีอีสานบ้านเฮาครับผมก็ให้พี่น้องได้ฝากแชร์ฝาก
ไม่ออกเลย
ติดตามกันถ้าพี่น้อง บ่มีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
เดี๋ยวพร้อมสิดอก
งานนี้ก็ก้าวไปบ่ได้ เพราะว่า เอฟ ซี ได้เบิ่งกันแล้วก็ซอยเบิ่งซอยแชร์กันครับผมบ่าวเอง เนาะ
ครับผมครับครับผมแมนแมนอยู่บ้านน้องครับนั่นนะ
สำหรับบ่าวบ้านเดอะดีกรีก็ทุกผู้ทุกคนครับผมก็รวมแรงรวมใจกัน
ครับ ครับผมกับที่งานครับผมครับนี่ครับนี่
แข็งแรงเก่งกันทุกผู้ทุกคน
ครับนางเอกกำลังครับนี่กำลังอันนี้ก็
ครับผม
ครับนางเอกนะครับครับ
ตอนราคาอะไรวะ
ครับผม
พร้อม
ครับนี่ครับผมอันนี้ก็ปลัดคิก
เนี่ยนะ
โอ้นั่นปลาลักกิ๊กบ่
ปลัดคิกกับซอยทีมงานรวมกันทุกคนครับซอยกันทุกคนครับผม
ห้า
ครับงานมือกลองครับซอยกันทุกคนครับผมพี่น้อง
อีกรูปหนึ่งครับ
ครับ
เพิ่นกับมึงทาเพิ่นก็ถ่ายก่อนก่อนจะได้จะได้ก็แต่ละภาพ
โอ้ปลาลักกิ๊กครับท่านสมาชิกแก้ว
พวกครับมึงปลัดปลัดปลัดคิกปลัดคิกก็ทุ่มเทเลยปลัดคิกเข้าน่ะ
โอ้นายสั่งนายสั่งนายสั่ง
ทุ่มเทสำหรับปลัดคิกเขาครับผม
อีกรูปหนึ่งครับอีกรูปหนึ่ง
เออ
ทุ่มเททุกอย่างเลยครับ
ไอ้ซ่องให้ตรงมาครับผม
เราเรื่องไว้ยิ้มงั้นดีแล้วฮะเรื่อยๆครับบอมผมที่ถ่ายรับช็อตนะครับสามช็อตพร้อมนะครับหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งครับ เจอพี่เฮงครับผม
จะไม่
ยังไม่ออกมาอีก พร้อม
ท้าทายกล้องครับ
สี่
สาม
สามสอง
action
อีกรูปหนึ่งครับพร้อมห้าสี่สามสอง โอเค พร้อมครับผมัจบครับ
มันได้ม นได้ท่าไหม มันได้ท่าไหม
โอเคครับบ่าวเฮงวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผมทีมงานทุกคนครับผมที่มา
ครับเออ
กันพร้อมหน้ากัน
จะสมองใส่สินนั่น
โปสเตอร์หนังครับผม สำหรับ
อ่าใช้เวลาในการใส่สินประมาณนะคะสองแสนแปดหมื่นปีนะคะสองแสนแปดปีนะคะ
สำหรับโปสเตอร์หนังครับผมเขาก็ เขาก็ได้มาทำกัน
สองแสนแปด
เขาก็ประสบความสำเร็จอีกขั้นตอนหนึ่ง
สองแสนหาค่าดองพอดีเลย
เออ
เหลือเหลือ
จ้ะ ครับ
เหลือ
ต้องอ่าพิธีพิถันในการนุ่งสินนะคะ
เหลือขั้นตอนกระบวนการ
เพราะว่าสินนี้นะคะสั่งมาจากประเทศอิตาลีนะคะ
สู่ให้สายตาพี่น้องกันทุกๆทุกคนเราอาจจะเป็นไทยบ้านหรือทั่วโลก
ใส่เอ่อไหม อินเดียนะคะ
พี่น้องก็ได้เป็นกันผมฝาก
ในการ
อืม
วิธีสารบ้านๆครับผม
ทอนะคะลายก็จะปักแบบ
บ่าวบ้านๆอยู่ดี
ปักด้วยเพชรนะคะ
อืม
เพชรและอัญมณี
อันที่ว่ามาทั้งเบิดนี่ อันที่ว่ามาทั้งเบิดนี่ ตัวค่ะ
นะต้องพิธีพิถันในการใส่ในจักหน่อยจ้ะ
ดูดู
ยังไม่จบ
จ้าเว้ย เว้ยทายคนกันบ่บอก
ก็
ใจหมดเลย
ครับผมก็ขอขอบคุณครับผมทีมงานทุกคนนะครับผมที่มาให้
อ่าพี่น้องครับ ครับผมครับผมก็ขอบคุณเอฟ ซี ทุกคนครับผมที่
ครับผม
ติดตามตลอดเป็นหนึ่งแรงหนึ่งหนึ่งแรงหนึ่งเชียร์หนึ่งในใจในการถ่ายทำทำงานสันบ่มีเอฟซี
หลายๆคนกับหลายกำลังใจครับผม
ก็ ครับผมสันบ่มีเอฟ
ครับผม
ซี ก็คือสิวงมีจุดนี้ครับผม
ครับ
กันยา เอฟ ซี ครับผมก็ขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซี ครับผม
ครับผมขอบคุณครับขอฝากติดตามผลงานด้วยนะครับเด้อท่านปลัดเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
ผู้คันคายเลยขัน
ท่านปลัดเข้ากับมาเต็มที่แล้วครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้
ครับผม
เรื่องต่อไปเสียเป็นพระเอกหนังโป้ครับโอ้ยแม่นพระเอกหนังครับผม หุ่นหน่วยการดีครับผมหน่วยการหน่วยหน่วยการเราดีครับ
เป็นโจรได้ปะครับ
<laughs> อุ้ยกามใหญ่ครับ กามน้อยใหญ่แห้งครับพี่น้องเอาครับฝากติดตามผลงานนะครับพี่น้องครับผม ปลัด ขิงเข้าครับผม อยู่อบตตะเคียนครับผมครับ